ครับก็สำหรับเกมวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่สนุกแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เหนื่อยครับ แต่ก็ผ่านมันมาได้ครับ
ครับวันนี้เป็นเกมที่ถือว่าเป็นเกม วัดตัดสินที่ว่าเราจะเข้าอันดับ อันดับที่สองของสายได้ไหมครับถือว่าวันนี้เป็นก็เป็นเกมที่กดดันครับ แต่วันนี้ผลออกมาก็ถือว่าทำได้ดีครับ
ค่ะ แล้วก็สี่ทีมสุดท้ายเราจะต้องไปเจอที่หนึ่งของกลุ่ม บี อิหร่านค่ะ
ครับ
ครับก็ เราเอ่อ รอบสี่ทีมนี้นะครับ ก็เราไปเจอที่หนึ่งของสายนั้นก็เป็นทีมที่หนักทีมหนึ่งครับ ที่หนักแล้วก็เราก็ ทำตามหน้าที่ครับแต่ต้องต้องเต็มที่ครับว่าสู้ได้ไม่ได้ก็ต้องสู้สู้ให้ที่สุดให้ถึงที่สุดนะครับ
ครับผมส่วนที่เราจะเจอในวันที่สิบ สิบสี่นะครับก็เป็นแมตช์ที่ถือว่าหนักมากเพราะว่าดูจากการแข่งขันที่ผ่านมาอิหร่านถือว่าเป็นทีมที่ perfect ตำแหน่งทุกตำแหน่งนี่เป็นตำแหน่งที่น่ากลัวทุกอย่าง basic ทุกอย่างอิหร่านเป็นตำแหน่งที่ที่แน่นมากครับถือว่า เราจะทำให้ให้ให้รูปเกมออกมาดีที่สุดครับผม
ครับก็ฝากแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยแล้วก็แฟนๆวอลเลย์บอล นครราชสีมา คิว เอ็ม ซี วี ซี นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมนครราชสีมาด้วยนะครับ
ครับฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ